ท่านผู้ชมครับและหนึ่งในเมนูที่จะเสิร์ฟให้กับบรรดาผู้นำเอเปกที่จะร่วมงานเลี้ยงในคืนวันพรุ่งนี้ก็คือปลากุเลาเค็มจากตากใบนะครับ เป็นร้านร้านหนึ่งครับที่รัฐบาลซื้อมาชื่อว่าร้านป้าอ้วนตากใบนะครับวันนี้เจ้าของร้านเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าเพิ่งรู้ตอนหลังแล้วก็ดีใจมากที่รัฐบาลนั้นซื้อปลาจากร้านของเธอไป2ตัวนะครับหลังจากข่าวนี้ออกไปทำให้ตอนนี้มีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาที่ร้านจนทำไม่ทันครับ ร้านป้าอ้วนเป็นร้านเดียวนะครับที่ถูกสั่งซื้อปลากุเลาเค็มในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อนำไปปรุงอาหารในงานเลี้ยงผู้นำเอเปก ทำให้วันนี้เจ้าของร้านปลากุเลาเค็มป้าอ้วนตากใบเร่งมือบรรจุปลากุเลาเค็มตามคำสั่งซื้อนะครับหลังจากที่มีออเดอร์เข้ามาจำนวนมาก เจ้าของร้านก็คือนางพรจรัสปฐมสิริกุลให้ข้อมูลว่าผู้ที่สั่งซื้อปลาไปงานเอเปกมีการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ซื้อ2ตัวครับน้ำหนักประมาณ2กิโลกรัมเศษแล้วก็เพิ่งรู้ในวันที่13 พฤศจิกายนช่วงค่ำ
ผู้นำเอเปคนะคะซึ่งรายงานในข่าวค่ำในเว็บไซต์ข่าวไทย
ว่าผู้ที่สั่งซื้อนั้นนำปลาทั้ง2ตัวไปปรุงอาหารในงานเอเปกทำให้ผู้ประกอบการรายอื่นอาจเข้าใจผิดจนเกิดประเด็นดราม่าแล้วก็เกิดความกังวลว่าหากไม่ใช่ปลากุเลาจากตากใบจริงก็จะกลายเป็นปัญหาอย่างไรก็ตามส่วนตัวเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับที่ปลากุเลาเค็มของร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้นจนไม่พอขาย
วันอาทิตย์ค่ะ ตอนเย็นประมาณ4 โมงค่ะ
อืมค่ะตอนนั้นเขาโทรมาบอกว่าจะสั่งซื้อเพื่อไปงานนั้น
ใช่ค่ะ
อืมสั่งซื้อไปเยอะไหมคะหรือว่ายังไง
ประมาณโลกว่าค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นมีออร์เดอร์ที่จะสั่งซื้อจากเขาอีกไหม
เขาบอกว่าก็เอาไปทำอาหารก่อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของซอสอะไรใช่ไหมคะ
อืมแล้วหลังจากนั้นมีออร์เดอร์มาอีกไหมจากเขา
ก็ต้องหลังจากที่เชฟได้รับปลาก่อนค่ะ
อืม
ก็ได้รับประมาณวันนี้อะค่ะ
อืม ว่าจะมีการสั่งซื้อเพิ่มหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วเป็นไงมั่งพอมีข่าวว่าเราเป็นร้านเดียวแบบ
ค่ะ <chuckles>
ไปเวทีโน่นอะไรอย่างเงี้ย
ขายดีมากค่ะตอบแชตไม่ทันเลยค่ะ
อืม อืม
โทรศัพท์ก็เข้ามาทุกเครื่องเลยค่ะทั้งวันเลย
อืม อืม
ทั้งคืนด้วย
อืมตอนแรกที่เรายังไม่รู้แล้วพอเราเพิ่งรู้ว่าเราถูกเลือกเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ค่ะ ก็
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
อืม
ดีใจมากเลยว่าโอ๊ยเขาเลือกของร้านป้าอ้วน
อืม อืม
ส่วนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตจังหวัดปัตตานีที่ถูกนำภาพปลากุเลาเค็มไปใช้ประกอบข้อมูลในสื่อออนไลน์ว่าเป็นปลาที่จะถูกนำไปใช้ปรุงอาหารในเวทีเอเปกจนทำให้ผู้ประกอบการในอำเภอตากใบและคนทั่วไปอาจเกิดความเข้าใจผิดว่าทางกลุ่มมีการสวมชื่อของปลากุเลาเค็มตากใบแล้วก็ขายให้แก่รัฐวันนี้ทางกลุ่มออกมายืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงเพราะรัฐไม่ได้สั่งซื้อจากกลุ่มของตัวเองแต่ก็ยอมรับครับว่าข่าวนี้ทำให้คนรู้จักปลากุเลาจาก3จังหวัดชายแดนใต้มากขึ้นจึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ให้มากขึ้นครับ